ท่านเอาเีมีต้นไม้ประดับที่ท่านเอาเจอกันใหม่นะครัเพื่อนๆคลิปหน้า แม่ลองเราจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆจ้า สวยงา,มา,ม,ามากเลยจ้าเพื่อนๆมากมากเลยจ้าเพื่อนๆใครว่างก็ไปได้นะคะสวยมากมาก,มากเลยจ้ากายนะคะมาที่ยวชมธรรมาชาติกับแม่ลมดาวจ้า บ้างๆเลยจะเพื่อนๆใครว่างก็ไปได้นะคะสวยมามากๆเลยจ้าบางๆเลยจะเพื่อนๆใครว่างก็ไปได้นะคะสวยมามากๆเลยจ้าให้ภาพบรรยายนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆคลิปหน้าแม่ลองเราจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะดีดนักท่องเที่ยวยุ่แยะมากมายจ้า ค่ะเพื่อน เที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงามแม่ลองดาวก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะรถนักท่องเที่ยวยุบแยบมากมายจ้ามีต้นไม้ประดับ ท่านเอาต้องไปช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆพ,พักผ่อนหย่อนใจอกกับรัก นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้ามีต้นไม้ประดับที่ท่านเอาเที่ยวชมธรรมาชาติที่สวยงามแม่ลองราก็เก็บมาฝากเพืเ่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยจากเพื่อน,อน,นยยรถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้ารถนักท่องเที่ยว เยอะมากๆเลยจ้าเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยจ้าเจอกันใหม่นะคะเพืเ่อนๆคลิปหน้าแม่ลองดาวจะเอามาฝากเพืเ่อนๆใหม่นะคะ มาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ล้มดาวจ้า ที่ยวชมธรรมาชาติกับแม่ลมดาวจ้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆคลิปหน้าแม่ลมดาวจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ เที่ยวชมธรรมชาติกับแม่หลงดาวจ้ามาปลูกไว้ให้ประชาชนได้ไปเที่ยวชมนะคะสวยงามสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆจ้า Cảm ơn các mang đã theo เที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ลงดาวจ้า